สวัสดีครับวันนี้เกม Build to Survive ซึ่งวันนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมา Survive กับ Bomb เออผมอ่านชื่อเกมไม่ครบเลย Build to Survive the Bomb ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะมาเอาชีวิตรอดจาก bomb ครับ ซึ่ง bomb เนี่ยมันก็เป็นระเบิด ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราแอบอยู่ในนี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนในตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการปิดครับทำให้กองทรายปกติจริงมันดูออกนะ เพราะว่าทรายที่เราสร้างมันจะมี
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทันสังเกตมันก็จะมองไม่เห็น
ไม่เนี่ย
แต่ผมว่ามันต้องมีคนมันระเบิดแล้วก็ปูม
เฮ้ยเสียงลมใครอ่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็แอบกันเทนโดอยู่ด้านล่างผมครับเทนโดอยู่ตรงรองเท้าผม
ไม่มีใครรู้เราอยู่ไหน มันไม่มีใครรู้เราอยู่ไหน
โนเน
เอ๊ะ
ตัวเอง
มก็อยู่ที่เดิมปกติ
ใครเปิดพัดลม
แล้วก็อเล็กก็อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนผมก็อยู่ด้านบน
เสียงใครเปิดพัดลมมาเสียงดังมากเลยเนี่ย
เราก็ไม่รู้อ่ะ
ที่
คนที่เปิดพัดลมต้องเป็นคนที่ดีอย่างแน่นอน
อะไร เรา นี่ดีเอง
อ้าวเราได้เป็นระเบิดเฉย
รู้เราอยู่ ไม่มีใครรู้
คนที่เปิดพัดลมต้องเป็นคนเก่งคนเทพที่
เอ้ย นี่โนเนมโดดขึ้นไปด้านบนดิมันมีที่แอบด้านบนนี่
อย่าง
เยอะเยอะเมื่อกี้กูเห็นระเบิดผ่านหน้าไป
ไม่มีใครรู้เราอยู่ไหนโคตรเนียนเราเราโคตรเนียน
เดี๋ยวเราจะปรับ บอมได้ไหม อย่ามาก่อตัวนี้ดิเดี๋ยวเขาก็รู้หมด เอาไป เอาไป
โคตรเนียนเราขังตัวเองไว้อะ
น่ะโดดตรงนี้แหละ
อันนี้แอบ
เออ
ขังตัวเองไว้แต่ไม่มีใครรู้หรอกเราอยู่ไหน จริงๆนะเราไม่มีเราไม่มีใครรู้ว่ามันไม่มีใครรู้เราเราอยู่ไหน
ตายจริง
ไม่มีใครรู้จริง
เนียน
เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมา โอเค รอดอยู่ โอ้ยเสียวมากเลย มันเดินมาตรงกองหิน
โดนระเบิดโดนระเบิดใช่เราโดนระเบิด
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอเดกูแล้วเราก็ระเบิดตาย
ระเบิดปุ้ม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 ข้างนอก ต่างมันอะ
เมื่อกี้ระเบิดตัวเองตายแล้วเราเจอเดกูด้วย
จึ๊บ
โอ้
โอ้ย
เรา
เราบัก
กระโดด
ระเบิด
เราบัก
ลงกระโดดลงมา
เพราะเราสงสัยจุดอันนั้น
เราบักเราบักทำไมเราเราบักทำไมเราบักไม่ซื้ออาวุธอ่ะ
เราจะเก็บเงินซื้อ
เราบักเงินพอแล้วเรามันแปดร้อยนี่หว่า
เฮ้ยเดกูฆ่าเรา อยู่ไหน
เราตาย
เพราะว่า
เดกู
อาวุธ ออกมันเป็นอาวุธระยะไกลออกอาวุธระยะ
สวัสดี
มี
ต้นไม้รายการ
หรือเปล่า
หา
เดกูไม่เนียนเว้ยไอ้ที่เดกูสร้างอะมันไม่เนียนมันเป็นที่สมมติเยอะๆเว้ย
ความดี ที่ฉัน ต้องรอ ให้ ฉันให้
ที่ของเดกูสร้างอะมันเป็นสู
แล้วเราแล้วเราเนียนไหมอ่ะเราแล้วเราเนียนไหมเนียนปะ
ไม่เนียนเรารู้เราตอนแรกเราตอนแรกเราไม่รู้พอเราหันมาอีกทีแล้วเราก็เจอที่คนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยการอยู่นี่เราจะระเบิดแล้ว กายมันกายมันเผยเผยเราแล้ว กายมันเผยแล้วแล้ว
เรารู้แล้ว
กายมันเผยเราแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
เออกายกายทำอย่างนี้ทำไม
โอ้ว้า
อะไร
ว
ตายตาย
โอเค
เป็นระเบิดด้วยแล้วคิดว่าจะกลัวเออ แอบอยู่ตรงนี้ก็
จะกลัว
อยู่ตรงนี้เลยกลางแจ้งเลยมา
โอ้โห มันระเบิดแล้ว
ปึ๊บกระโดดหลบ
ไม่เนียนนะจ๊ะน้องจ๋าไม่เนียนนะจ๊ะ
ปุ้ม อุ้ย
มันไม่เนียนนะจ๊ะน้องจ๋า
เรียนจะถึง
ไม่
เฮ้ยเรา
ที่ไหนเหรอ
เฮ้ยโดน
วันนี้ไม่เหรอ
โดน
โนเนมตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
ไม่ไประเบิดมาฆ่าเรา โนเน
อื
ม อยู่ตรงนี้เลย
ม อืมเหมือนกันนะ
ไม่ได้ใคร
เราเจอ
มาไหน
อ่ะไม่ใช่โนเนม
ที่น่าสงสัยที่หนึ่ง
ไหน
ใช่หน้าของเนมใช่โนเนมตาย
แล้วว่ะเจอที่น่าสงสัยที่หนึ่งแล้ว
เรารู้เพชรเป็นรู้เพชร
เฮ้ยอเล็ก
โดแตกไปแล้วโด
ไปดิ
โอ้เย่ โย่ ลงใจพี่เจ้าพี่ไม่โดน
โดนนะ
ไม่โทษพี่
ไม่ ใครตาย
เราเป็นผู้บรรลุเว้ยเราเห็นทุกคน
ว้า
เอ๊ะ
เหลือสองคน
เราเห็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อเล็กเหรอ
สวัสดีครับคุณอาเล็กเล็กเล็ก
ไอ้
อเล็กลาก่อนชีวิต
หลบยัง
ลาก่อนนะอเล็ก
เออ
ไอเป็นคนผิด
เออ เรียบร้อยคุณอเล็กเรียบร้อยคุณอเล็กเรียบร้อย
สวัสดีนายนายมาอยู่อะไรตรงนี้ อืมโอ้ไม่โดนอีก
มันอยู่
คน
เอ้ยทุกคนมันอยู่อีก
เออ
สุดท้าย
ฝั่งนึง
สุดท้ายอย่าไปกับเขา
น่ะอยู่คนตรงนั้นน่ะอีกฝั่งน่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยจะมาแพ้เพราะคนเหลือคนเดียวเนี่ยนะ
คนยังไงไหนวะ
เดกูอย่าระเบิดมั่วตรงนั้นไม่มี
เอ้ยมนุษย์ชนะ
อืมจะอยู่
โอ้มนุษย์จา
มาก
โอกาสผม เลย
บอกบอมกากโอ้โห
เฮ้ย
เกินปุยว่ะใครด่าบอมกากว่าเกินปุย
ดีๆก็ไม่มีใครระเบิด เออดีๆก็ไม่มีใครระเบิดเราได้แล้วเราบัก
คนระเบิดได้แต่ถ้าเกิดเทนโดเป็นนะก็ไประเบิด
เฮ้ยพวกเองใครสนใจอยู่กับเราบ้าง
เทนโดก็โดนระเบิดได้แล้วเย้
นี่ไงเราอยู่กับ Roblox แล้ว เรากำลังสร้างมันที่ เป็นที่เป็นทางให้เราได้อยู่กับตรงนี้อย่างสบาย
โอ้บัก
อยู่
เรา
ได้เจ็บ
แบบสุขสบายจริงๆอ่ะเราโคตรไม่มีเลยเราบอกไว้ก่อน
สะพาน อู้ เราบ้านเราปูดเราเราปูดขึ้นมาแล้วเราปูดขึ้นมาออกจากใต้ดินเลย
เออ โอ้เฮ้ยนนเนน
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ตอน
สร้างกำแพง
ตอนแรกเราตอนแรกเราอยู่กับ Roplubux ตอนนี้ Roplubux หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
สร้างกำแพง
สะพานมันอยู่
ตัน
หลายที่นี่หว่า
ตัน ตันตันตาล
แต่ว่าสะพานเอาบ้างสะพานไหน
จะเล็กมา
เยอะๆป่ะเยอะๆป่ะ
เยอะคนเดียวโดดแล้วก็อเล็กก็มาหาแล้วเล็กวางบอลแล้วขึ้นมาก็ค่อยลบ
เอาแล้วเจอแล้วสวัสดีปั๊บโรพัทเรากำลังไปโอ้เยว
เราไม่เจอมิโดริยะเลยเว้ยตอนแรกแม่งเรารู้ตอนแรกเราเราไม่เห็นเนี่ยแต่พอตอนที่สองเราเดินผ่านอีกทีนึงเราสงสัยแล้วเราก็มองแม่งเลยพอมองปุ๊บแล้วแล้วแล้วเราได้แล้วเราก็ลองระเบิดเล่นๆเว้ยลองระเบิดเล่นๆแล้วมันถูกไง
เอาทุกอย่างที่มีมาปิดเลยอเล็กเอนโดแล้วเกิดสร้างอย่างนี้ก็ลบด้วยนะไม่งั้นไอ้พวกบอมมัน
อย่าที่มี มันขึ้นไม่ได้ลบลบลบอันนี้
ลบเร็ว
โอเค
ลบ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 ดวนดวนดวนก่อนที่บอมมันจะนี้ถ้าเกิดลบไม่ทันนะเทนโดดูความผิด
ขึ้นได้ละ กำลังลบกำลังลบ กำลังลบ
ใช่ทุกคนจะโทษโทษเต็มๆเลยนะ
เรียบร้อยเราบักลบหมดแล้ว
แล้วเทนโดก็มาช่วยให้มันหนาขึ้น
นั่นแหละโอ้สกิจาดีก็พุทธา
อะ
เราเราไม่ต้องวางก็ได้วางมั่วเลย
ลาโล สร้างกระท่อม
เลยสัก
เออ
อืมไอ้นี่มันจะมัน
ไม่ทัน
อเล็กระเบิด
มันมีกระท่อมแล้วเทนโดไม่ต้องกลัว
เราก็มีกระท่อมแล้วกระท่อมเราสีโคตรสวยเราบอกไว้ก่อน <laughs>
โนเนมันจะโดนระเบิดตายเทนโดมาตรฐานเราเราว่ามันสูงพอว่ะถ้าเกิดไอ้เนี่ยมันระเบิดใช่ไหมแล้วมันก็สร้างเป็นทางบันไดออกมาเว้ยแล้วมันก็จะปีนออกมาแล้วก็มัน
มาตรมาตรฐานมาตรฐานระดับระดับฐานของกายนะแต่ว่าน่าจะพอได้
แต่แต่
พอได้มั้งเพราะเราก็ไม่เนียนด้วย
แต่ แต่ เราบักเราบักรู้ป่ะเรากระโดดได้ทีละสองบล็อกแต่มันกระโดดได้แค่บล็อกเดียวนะเราบัก
เฮ้ยทุกคนอย่าแนะนำนะอย่าถือฟันเล่นเพราะไอ้บอมมันจะได้ยินเสียงด้วย
ไอ้เหี้ยตก สวัสดีน้องเนม
ก็ซื้อ
สวัสดีน้องเนมไปดิ น้องเนมเป็นอ่ะ น้องเนมเงียบไป
เราบักเอาอาวุธเลย
เฮ้ยเราอยู่กับพวกเอง
คืออะไร
ทำไมเราซื้อไม่ได้อะทำไม
ได้ไหมอ่ะ เราอยู่กับพวกเองได้ไหม
มันระเบิดแล้ว
เฮ้ยเราอยู่กับพวกเองได้ไหม
นั่นไงเราว่าแล้วมันจะสร้างเป็นกำแพงออกมาเป็นอย่างนี้ ปีน
เราบัก ย่า
แตง ไป ยา
ฟังเรื่อยๆ
พวกเองอยู่ไหนกันน่ะเราเป็นมนุษย์
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีตัวจะมาระเบิดบ้านเราแม่งแตกไปแล้วนิดหนึ่ง เฮ้ยหนีหนีด่วน
ไอ้เหี้ยปลากลัว ฉัน
เฮ้ยเอ้ยมันมีคน
เกลียดปลากลัวเก
มันมีคนิ่มามันจะฆ่าเราแล้วทุกคน
ม ง ฉันเกลียดปลา
มานี่ดิ
กลัว
มานี่ดิไม่โดนไอ้กู
เกม มิ่ง
เอามันเอามันแทงมันเออวู้ แทงมัน
เฮ้ยเรา
ตาย
เราขอขึ้นสะพานด้วย
ตายด้านหลัง
ไปไม่เอา
โลลัสโลลัส
เราต้องช่วยกันจัดการมัน
มาดิ
สิบต่อสิบว่ะสิบต่อสิบว่ะ
ตาย
เออฆ่าพวกมันพวกมันมากันเต็มเลย
ตายไอ้นี่มันมา
อาวุธโอ้โหอาวุธ
เอาหนีเข้ากระท่อมอุ้ยทันเจ็บ
เฮ้ยอเล็กจะขึ้นมาว่ะ
เฮ้ยฆ่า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 แล้วเออ
ถือดาบแล้ว
เออค่ะ เฮ้ยใครขึ้นมา
ต้องทีละตัว ต้องมาตัวถ้ามาพร้อมกันถ้ามันมาพร้อม
ฆ่ามันฆ่ามัน เออ
ดาบโบราณเลย โบราณวรรณคดีแห่ง
อยู่นู่น สาวน้อย
กายกลับมาก่อนกายกลับมาก่อน
ที่สุด
เฮ้ยหนีก่อน
โร
เออมันตาย
แต่
ผมมนุษย์ผู้กล้า
โอ้มากันเต็มเลยมากันเต็มเลย
แอบก่อนแอบก่อนแอบ ไม่มีใครอยู่แล้วแอบก่อนอย่าเดินกันสิ
ไม่แอบไอ้บอมมันฉลาด ไอ้บอมมันฉลาด
อย่างน้อยมันก็ช่วยตัดให้ เหลืออะไรคนที่จะมา เพราะบางทีมันจะมีคนบางคนเนี่ยที่เขาไม่ยอมสังเกตกายอย่าไปอย่างนี้สิอเล็กมันมาแล้วอเล็กมันระเบิดเตรียมพร้อมมาเลยหนีต้องฆ่ามัน
ไม่มันอยู่ใน
ต้องหนีเพราะว่าอเล็กเตรียมบอมมาเลยไม่นั่งไง
เพื่อนเห็นไหม
ฆ่ามัน เออ
มันเหลือมนุษย์ มันเหลือมนุษย์
จะมีเรามาแล้วเป็น
ที่เหลือไม่น้อยมันต้อง ฆ่าพรรคพวกเราไป ล้านตัว
โอ้โหไอไอไอพวกที่ตายแล้วมันรู้อะว่าเราอยู่ไหน
กันสามตัว
ไอพวกบอมแล้วเราฆ่าแล้วมันเกิดใหม่ได้
พวกเรา
มันมาแล้ว
เอามา ฆ่ามันให้สักคน
เราตกเราตกโลกมันทำงานแล้วมันเราตกโลกเลย
เออเราตาย
เหลือเราคนเดียว <laughs> ที่อยู่บนเสานี่
เราบ้าง แล้ว
แกที่เรารอดอ่ะ
เข้ากัน
แกที่เราจะรอดอ่ะ
กายแทงกายแทงกาย กายตาย
เปิดดิ บัดดี วิ่ง
อ่ะได้เป็นระเบิดแล้ว
ต่อมา
โอ้ยอเล็กโอ้ยโดน
สวัสดี
สวัสดี
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าเราบักโดนเราฆ่า
ปักแตกหนึ่งสวยพี่
มนุษย์
เนี่ยคนคนแอบอยู่ตรงนี้
สวย
สวัสดีกาย
บัดดีคุณอิม
อันนี้คืออะไรอะแต่
นี่
มันแอบอยู่ในนี่เหรอ
โอเค โดนระเบิดไปเรียบร้อย
รู้ว่ามันอยู่ไหน
เนี่ย ตรงตรงสักที่ไหนเนี่ยแหละบ้านเราบ้านเราแม่งโดนระเบิดไปจุนเลยเว้ย
อืมมันแอบอยู่
เฮ้ยตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะดูก่อนว่ามันมีลายอะไรป่ะ
เราบ้านเราบ้าน บล็อกหญ้ามันบางมาก
อืม
รู้เรารู้เออบล็อกแก้วมันไว้
อยู่บนภูเขาหมดเวลาแล้ว
โอ้ my god
มนุษย์ชนะได้ไงเนี่ยอืมบอมมีกำลังตั้งเยอะแยะ
ก็ไม่มีใครเห็นคนอยู่บนภูเขาอ่ะ
โง่มาก
เราก็ไม่เห็นตาเราถั่ว เนี่ยอิมเราไปทำภารกิจมาเมื่อกี้เนี่ยทำภารกิจมาได้นกพิราบกับเออไอ้ล่มเนี่ย ความจริงมันมีภารกิจหมวกให้ทำด้วยแต่เรายังไม่ได้ทำเราขี้เกียจ
เออเราขี้เกียจ เฮ้ยเราบักเราบักจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะเราบัก
เฮ้ยเฮียระเบิดเห็น
เฮ้ยอะไรอะร่มอะไรอะนั่นเราเพิ่งเห็น
อืมเราได้มามันเป็นล่มแบรนด์มันไปเอ็กกับแบรนด์อะไรนี่แหละ
เราบัก
เฮ้ยไอ้สัตว์แม่งมาสลัดอะไรกับกูเหม็น
เฮ้ยอย่าเดินกันอย่างนี้ดิอย่าอยู่กันอย่างนี้ออกไป จะสร้างมันสร้างไม่ได้เนี่ยมันมีคนบังเนี่ย
แอบ
ใครเลยนะ
ไอ้ห่าหมาหมาแม่งสะบัดน้ำอะไรมาเนี่ยเหม็นเนี่ย
ออกไป get out
หมาแปลวเลยมาไม่รู้สลัดใส่กายเนี่ยเหม็นหมดเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ไอ้ห่า
เล็กเราทำพักกันดีกว่าเล็ก บาส
หืมต้นไม้
แม่งกินอย่างกับน้ำปลาเลยใหญ่
หมาคุกน้ำปลา
อ๋อ
เอาไหม เร็ว
ต้นไม้
โดนกระโดดเล็ก
ต้นไม้ก็มีคนชอบมาก่อสร้างนะ
ด้วยยา
เฮ้ยแล้วหน้าจอเราบั๊กอีกโอ้เยี่ยมเดี๋ยวเราออกใหม่แป๊บ
ด้วย
จะไปหน่อย
อย่าดีโดต่อไปดี
กินอย่างกับขนมจีนกับน้ำปลาเลย
คนละฝั่ง เออ
เธอกด
เอมออก
เราบัก
เข้าดิส
หน่อยมันบัง
เธอกดเข้าดิส
มันไม่ยอมออกอ่ะ
เลย
เฮ้ยถ้าพวกเองเราเป็นถ้าพวกเองเราเป็นถ้า
อื ม
ถ้าเราออกแล้วเราได้เป็นระเบิดอย่าว่าเรานะเพราะเราหน้าจอบั๊กเมื่อกี้ เฮ้ยเราเป็นฮิวแมน
เอมเอาหญ้ามาปิดด้านบนหน่อยดิ
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเราเป็นฮิวแมนว่ะ
เล็ก
แล้วหนึ่ง
อะไรเรา
บอกว่า
เรากำลังขึ้นไปช่วยเสริม
ไปช่วย เออนั่น
หญ้ามาปิดด้านบนหน่อยเราไม่มีหญ้าแล้ว
ขึ้นไม่ได้ ด้วย
เอนโดรีบเอาบล็อกที่ตัวเองสร้างออกดิ
เราขึ้นไม่ได้
เทนโดไม่ยอมขึ้น
เดี๋ยวบล็อกไม้กัน
ก็หลบอยู่ตรงแถวต้นไม้เราไปกัน
เราเราบักรู้ป่ะในมือถือมันต่อยากมาก
ยากนะเทนโดมันต่อง่ายจะตาย
ต่อแบบเนี้ย
ให้มันสร้าง
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราขอออกไปสร้างอะไรเด็กเสริม
โอ้ บักเราพีหายหมดเลย
เอ้ยแล้วใครขึ้นมาบังเนี่ยเราจะกบฐานเราฐานเราจะอยู่ข้าง
เอาเราจะ
อุ้ยแล้วใครมาขุดฐาน
เอ้ย ตู่แบกเลยเนี่ย
เมื่อฐานเราเละเพราะว่าเทนโดกับอเล็กไปแล้วเราก็ต้องสร้าง เละไปแล้ว ต้นไม้สวยๆ
ต้นไม้สวยๆของเราบักได้หายไปแล้ว
โดนเทนโดกับอเล็กพังไปแล้ว
มันไม่มี
เนี่ยเราเราสร้างเป็นนี่ได้
ไม่ อเล็กลบอเล็กลบอเล็กลบ ลบไปหมด
เรียบลบเร็วก่อนที่มันจะบอมมันจะขึ้นมาได้ง่ายๆเนี่ย
ลบมาให้เราเข้าไปหน่อย
เรา
เรา
โอ้
ลบเดี๋ยวมัน
กำลังสร้าง
ยเราบัก
ก็แพ้พอดี
เราอุตส่าห์ทำให้พื้นที่กว้าง
เรากำลังสร้างให้ให้มันไม่เข้ามา
รถว่ะ
ทีมมนุษย์
เอ๊ะ
ฮิวแมนนะฮิวแมน
เฮ้ เฮ้
มันมันมันไม่มีใครหรอกเราอยู่ไม่มีใครรู้เรา
เฮ้
เฮ้ยเราแอบอยู่ในนี้ขอร้องอย่าให้มันมาระเบิดเถอะ
อยู่ไหน
บ้าน บ้านมีบันไดมา
เออเทนโดกับอเล็กอะสร้าง
เฮ้เฮ้
เพราะว่ารอบหน้าถ้าเกิดเราสร้างนะเดี๋ยวเราจะ
โอ้ยเขียว
โดอเล็ก
เราขออยู่ด้วยได้มุ้ยอ่ะแล้วเราก็ติดบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย
ว่าเรามีบันไดเนี่ยก็ โดนบอมแน่นอนถ้าเกิดเทนโดกับอเล็ก เตรียมตัวเตรียมตัว
โด
ตัวหนีละ
เล็ก โดกับเล็กมาแล้ว
โนระเบิด
ฉันรู้นะว่าใครอยู่ในอ่าระเบิดเวลา
ไว้แล้วเราจะอุ้ย อุ้ย
ต้นไม้
กาโดนามิ
ออกแล้ว
เออกาโดนามิ
ออกไม่ได้ อุ้ยหลุดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออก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  อันที่อื่นอยู่นั่นสะพาน
โอ้หน้าจอเราบั๊กอีกแล้ว
เฮ้ย ไม่มีใครรู้เราเราอยู่ไหนอะไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่
สะพานความจริงไปเร็ว
เป็นวันแห่งความจริง
ไหน
ความจริง
ไปยังไงดี
ไม่มีใคร
ยังไงดี
เดินบักเดินบักเดินบัก
ไม่มีใครรู้เราอยู่ไหน
เอ้ย
เทนโด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหยียบเทนโดเหยียบเหยียบไอ้ระเบิด
เทนโด เทนโดเทนโดถ้าเทนโด
เดียวระเบิด
ถ้าเทนโดถ้าเทนโดอยากอยากเห็นว่าตุนอยู่ไหนลองเข้าไปดูในลองเข้า
เร็วเร็วเร็ว
เทนโดลองเข้าไปดูใน Discord
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เนี่ยเราช่วยโนเนมยังไงอะ
เราไม่แชร์
เราเป็นมนุษย์
โนเนมเหยียบ
จอ
วีทู
หัวเทนโดไปเลยเหยียบหัวเล็กเทนโด
เราไม่แชร์จอ
มันวิ่งตามเราอยู่เราก็ตายแล้ว
เราไม่แชร์จอไว้นะ
โอ้ยนี่ขนาดโดนห่างๆนะเนี่ย
เราไม่แชร์จอไว้นะ
ให้เราช่วยโนเนมยังไงอะ
เออเราเจอมัง
เรามุดเข้ามาในรูแล้วเรามุดเข้ามาในรูที่ไม่มีใครเห็นเรา
เราเจอ เราเจอมังอุ
ที่มันมีทางเข้าแล้วมันมีทางเข้าแล้วโนเนมกลับมาเร็ว
ไม่
ทางทางเข้าสภาแล้วมันมีตอนนี้มันมีทางเข้าสภา
โลบูบัก Robux งั้นเหรอ
เอื้อเราตายเลย
งั้น
นะ
เหยียบโตไม่ได้อีก
เราบักเราตายแล้ว
มันจะสละชีวิตเอือ
อะไรคือสลักชีวิตเอือ
ไม่มีใครเห็นเราจริงๆอะเนี่ยว้าวดีใจจังเลยนี่
เรารู้นะว่าคุณอยู่ไหนเพราะเราตอนนั้นเราเห็น
อ๋อเยี่ยม ทำไว้ละ ทำไว้ละ หยาบรอไว้เลย หยาบมินโซนั่นประเด็นอ่ะ โอเคครับ
เฮ้ย Roplubux ไม่แตกโอ้โห skill แม่ง เอ โอ อี นิดเดียว
เฮ้ยระวัง
อ้า ไปแล้วก็ต้องตายแล้วแหละถ้าเกิดอันนี้
เพื่อตาย
โอเคถ้าเกิดเราสร้างรอบนี้เสร็จเราจะไม่ให้เทนโดกับอเล็กเข้าเลย
เราขอเข้าเราจะช่วยสร้างแล้วเราก็จะ
ได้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  เปลี่ยนห้องไหมเปลี่ยนห้องไหม
เราจะช่วยสร้างด้วยช่วยสร้างด้วย แล้วอะไรไม่เคยไปบ้านรถบักเลย
เปลี่ยนห้องไหม
เปลี่ยนห้องทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอเล็ก โดจะปีนตึกมาแล้วก็สร้าง obby พวกระเบิดมัน เปิดเหมือนเดิม
เราสร้าง
ใช่ใช่
งั้นเราจะสร้างบ้านของตัวเองก็ได้
มันไม่ใช่ออบบี้
เอ อพี่บันได
แล้วบัก
บันได
นั่นยังอ่ะ
อ่ะแตกคู่ไปดิเรา เราเก็บ
เฮ้ยโดนี่สร้างแล้วก็ไปลบ
เฮ้ยแล้วแล้ว
ไม่ไอ้ ไอ้บล็อก
เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีแอนิเมชันเราหายวะตอนแรกมันมีแอนิเมชันการเดินตอนนี้ไม่มีแล้ว
บล็อกดิน บล็อกไอ้บล็อกไอ้บล็อกดินนะไม่ใช่ของเรา
บล็อกเหล็กอะบล็อกเหล็กอะจำได้เลยบล็อกเหล็ก
บล็อกเหล็กไม่ใช่ของเราของกาย
อะไรไม่ใช่ของเราเราวางแต่บล็อกไม้กันบ้านเราอยู่
แกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะแต่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกับเรา
เราอยู่กับแถว Roplubux เราสร้างกันนี่นะ
เป็นยังไงเราเจอแล้ว รูนี่พูดถึงนี่
คนมันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ตรงรูนี้แน่ๆเลย ระเบิดเร็ว
บล็อกอยู่ไหน
อิมตามเรามา
ระเบิดในนี้อยู่มันน่าจะอยู่ในนี้นี่ไง ตาย นั่นแอบ แอบซ่อน
เย่บอม
ตูมบอมฮะมิสเตอร์บอม
เมื่อวานหนูก็ลอง เมื่อวานหนูก็ลอง
เราจะไปช่วยโรบัคซ่าโรบัคอยู่ไหน
แล้วก็ช็อต ก็ได้
สองทุ่มสี่สิบเหรอ
ขอตังค์ใคร
เฮ้ยอเล็กอเล็กอยู่นะอเล็กจะสร้างที่ไหนดี รู้แล้วสร้างที่ไหนดีที่เนียนๆ
เนียน
อิมตามเรามา เอ้าอิมวินวอล์กแล้วอิมก็หลุด ทำไมอยู่ดีๆอิมวินวอล์กแล้วอิมก็หลุด อ้าวทำไมอยู่ดีเงียบอ่ะ
ต่าง
เฮ้ยแหละคนเนียนเฮ้ยแอบคนเนียนเฮ้ย
แพงแล้ว อยาก
ถ้าเราซูมมุมกล้องได้เราสามารถมองได้ทุกอย่างเลยเว้ย
นี่ไง กำแพง อุ้ยนี่มัน ไปไปไป แพงจาก
เทนโดใส่ร้ายป้ายสีเราตามเมื่อกี้เทนโดบอกว่านั่นเหล็กเรานั่นไม่ใช่เหล็กเราเราเอาแต่ไม้มาต่อเติม
ไอ้ท่าน
ใส่ร้ายป้ายสีว่าอู้เทนโดไม่ดีเลย
กายกายห้ามมองเรา
ออกนี้ไปอะ
เฮ้ยตรงนี้แอบได้สองคนเลย ถือว่าดี
ใคร มีคนมา อยากอยู่ เนาะ
เราอยู่คนเดียวละ
ไอโนที่จะไป
ชอบมีคนมาสร้างออบบี้
เราบอกก็สร้างที่เราบอก
ไปไม่รู้
แล้วก็อุตส่าห์มาสร้างในสถานที่ที่ไกลคน
เราบอกก็ได้
เปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งมาสร้างบ้องมันก็เคยไปว่าเราอ่ะ มันก็รู้ด้วยนะว่าเราอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้กายรู้ว่าเราอยู่ไหน
รู้ได้ไงเราสร้างอยู่คนเดียวเรายังไม่ไปเห็นของใครเลย
แต่เราเห็นกายอยู่ด้านหน้า
ไอ้เชี่ยแล้วไง
อะไรล่ะ
เชี่ยแล้วไงแม่งต้องสร้างไอ้นี่เข้ามากันก่อนเดี๋ยวแม่งทุกคนต้องเห็นเรา
โอเคครับ อย่างนั้นไปเลย
เนี่ยเราสร้างเสร็จตั้งนานแล้ว
ล็อกฐาน ล็อกฐาน แต่มันมีคนมาสร้าง obby ไอ้พวกนี้นี่ชอบสร้าง obby มาแก้ obby มันเนี่ย สร้าง obby เลิกสร้าง
อืมถ้าอยากสร้าง
แต่คนเยอะมันก็ดีนะ
ถ้าอยากถ้าอยากสร้างถ้าอยากสร้าง obby ก็ไปเล่น
โอ้ยมันมีคนจะ แล้วป้าแต่เราเป็นทีมบอมเอดีมาก
อ้าวทำไมเราเป็นทีมบอมอ่ะ
ก็เพราะว่ามันจะสุ่มคนไง
สร้างตั้งนานเราได้เป็นทีมบอม
เราก็สร้างตั้งนานแล้วก็ เราก็สร้างปราสาทที่โคตร
เราสร้างแค่แป๊บเดียวเราได้เป็น เราสร้างแป๊บเดียว <laughs>
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรา
เฮ้ยระเบิดเวลา เฮ้ยแต่พอมาดูคลิป ไปเจ็ดนาทีก็เป็นว่าเกิดชอบคลิปเกิดใช้แล้วคือในกินกินด้วยตอนนี้ผมขอตัวลาก่อนใช้ไปกันครับบ๊ายบาย